Uh-huh. Yeah. Yeah. Check this out, yeah, we like to party. Listen up, yeah, it's time to start it. And I know you got it. If you're with me, let's rock this party. All the girls on the side say, and all my fellas on the side say, tonight we're gonna fly high to the skies, 'cause we're gonna have a taste of the good life, yeah. Here we go, here we go, here we go up. We're gonna rock this club till it blows up. Yeah, we're gonna live the good life. Yeah, we're gonna do it all night. We're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life, the good life.
สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับผมเรามาเปิดคลิปกันเลยอยู่ด้านใน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับราชบุรี
ราชบุรี
ราชบุรีชื่อที่ไหน
ชื่อ
<laughs> อ้วนจำไม่ได้สักที ตอนนี้เราอยู่กัน
แป๊บนึงคุ้มดำเนินคุ้มดำเนินรีสอร์ท
ตอนนี้เราอยู่กันที่คุ้มดำเนินรีสอร์ทราชบุรีนะครับผมเรามารีวิวโรงแรมนี้กันดีกว่านะครับวันนี้ช่วงวันหยุดของพ่อดินนะครับเราก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวราชบุรีเพราะปกติเราก็อยู่แถวเพชรบุรีแถวอะไรเงี้ยกันเยอะแล้วแถวราชบุรีนี่เรายังไม่เคยมารีวิวเท่าไหร่เลยเนาะนอกจากสวนผึ้ง
มาแล้วเคยมาแล้ว
สวนผึ้งนู่นไกล โอเคเห็นว่าโรงแรมเนี้ย กิจกรรมเขาเยอะเราลองมาดูกันนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นบ้าง โอเค ไปพ่อดินมาเที่ยว แต่ก่อนอื่นอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คอินห้องพักกันก่อนดีกว่าครับผม ไปเช็คอินกันครับ
เช็คเอาท์
แล้วอันนี้ครับมันก็คือ
นมชมพู
Welcome ไม่ใช่ Welcome Drink ของที่นี่ เป็นมะพร้าวสด ต้องติกินเป็นเปล่า อ่ะกินนะครับผม ให้คุณแม่กับลูกกิน Welcome Drink ปกติเราไปที่ไหนเราไม่เคยได้ Welcome Drink
ไม่เคยเลย
ที่นี่เราได้เป็น นี่ โอ้ เป็นไงล่ะคุณแม่คุณลูก
อาหารคงจะต้องกินข้างนอกนะ
ฮะ
เพราะว่าเขาไม่ให้เอาพวกอาหารอะไรมากินในห้อง
จริงปะเขาบอกอ่ะ
จริงพวกอาหารพวกมีกลิ่นจัดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋องดทานอาหารในห้องที่มีกลิ่นจัด
อืม
โอเค
เขาบอกว่าของในตู้เย็นฟรีหมดเลย
ทุเรียน ทุเรียนปลาร้าอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
เขาบอกว่าของในตู้เย็นฟรีหมด
เฮ้ยแสดงว่าตรงนี้เอาเรามานอนได้ดิ
จริงเปล่า และตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในห้องที่คุ้มดำเนินรีสอร์ท ราชบุรีนะครับผมใช่ไหมน้องติน เดี๋ยวตอนนี้อย่างแรกเรามารีวิวในห้องก่อนดีกว่า โอเคป่ะงั้นตินพาเลยพาดูในห้องก่อนว่า
ดูห้องน้ำกัน
ห้องของเราเนี่ยเป็นห้องอะไรนะ ห้องแบบในตัวตึก
ไม่รู้ดินจอ
ห้องเราจองเองห้องแบบในตัวตึก จริงๆมันมีแบบติดสระน้ำติด
จริงๆเขาอะอยากได้เป็นแบบเป็นกระโจมเนี่ย
สระว่ายน้ำ อันนั้นคน
แต่ว่า
อันนั้นไม่มีสระว่ายเอ้ย
มันไม่มีอ่างอาบน้ำเพราะว่าหมาอยากได้
ไม่มีอ่างอาบน้ำที่เราดู น้องตินชอบอ่างนะครับอึ่งอ่างนี้
อ่า
แต่ที่
โอเค ก็
เลย
ราคาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
2,300
2,300 บาทโดยประมาณ นะครับผมซึ่งก็เป็นราคาที่ไม่แรงมากอยู่แล้วเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามินิบาร์ฟรีทั้งหมด
เชื่อ
ถูกว่าน้ำในห้องฟรีมินิบาร์ฟรีกิจกรรมก็มีทั้งสกูตเตอร์จักรยานสระว่ายน้ำหลายอย่าง
2,000
เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่นี่กันนะครับผมแต่อย่างแรกเรามารีวิวห้องพักก่อน
แล้วยังที่
ห้องพักแบบตึกมียังไงโอเคปะ
สองไปเล่นน้ำ
อ่ะรีวิวห้องก่อนโอเคน้องติน
ดูห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำก่อนเลยเหรออ่ะได้น้องตินทำไมชอบพาไปดูห้องน้ำก่อนวะเนี่ย นี่ในตัวห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะ
นะครับผมเป็นไง ห้องน้ำส่วนตัว นี่ แล้วก็จะมีสระไม่ใช่สระว่ายน้ำนี่ที่น้องตินชอบเลย อ่างอาบน้ำนะครับผม ก็นี่นะครับผมของที่เขาเตรียมไว้ให้ ก็จะมีพวกนี้ตาม standard เขาเลย หวี มีอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมนะครับผมเราไปดูในห้องกันดีกว่า ก็ส่วนในตัวห้องนะครับ เตียงก็เป็นขนาดไซส์ใหญ่นะครับ นอนสบายนะครับ
มีรีโมททีวีแต่ไม่มีรีโมทเปลี่ยนช่อง
ทีวี มีนี่ครับอันเดียวกัน
อันเดียวกันเฉย
ทีวีจอใหญ่นะครับ แล้วก็มีประกาศนี่ นิดๆหน่อยๆกฎของโรงแรม
สมาร์ททีวี
นะ แล้วก็นี่มินิบาร์เขาบอกว่าฟรี อยากรู้ไหมว่าฟรีของเขาอ่ะมันมีอะไรบ้างน้องติน ฮะเราเปิดดูเลย กินได้หมดเขาบอกใช่ไหมแม่กินได้หมดเนาะ เปิดมาเลยฟึบ โอ้ย
กูอยากกินดัตมิล
มีน้ำ4 ขวด
อยากกินดัตมิล
มีสไปซ์เป๊ปซี่ มีนม มีดัตมิล มี
เล
เลนะครับ ในมินิบาร์นี้กินฟรีหมดเลย
อันนี้อะไร
นะครับผม ไป แล้วก็มี ที่เขียน มีโทรศัพท์โทรเรียกเบลได้ มีไดร์เป่าผม นี่ มีน้ำขวดใหญ่ด้วยสำหรับการต้มน้ำ มีแก้วนะครับ ส่วน กาแฟก็จะเป็นกาแฟ นี่เป็น 3 in 1 แบบนี้ให้ เห็นไหม
รีโมท
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมในตู้เสื้อผ้านะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ตู้เสื้อผ้านี่แบบนี้เลย มีไม้แขวนถ้าหนาวๆก็จะมีผ้าให้เพิ่มนะครับผม นี่มีตู้เซฟ นี่มาเปิดด้านนี้น้องตินมาดูชุดนอนดีกว่า พอเห็นแล้วชุดนอนเขาน่ารักมาก
มันมีชุดนอนด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มองผิด <laughs> นี่บาสเขา ก็ปกตินี่แหละไอชุดนี่ไงเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อโต
บัสโลบนี่ มีสองอันมีรองเท้าให้มีร่มให้ครบครันมากคุ้มมากสำหรับราคาที่นี่
เปียก
นะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับบ้า เป็นไงครับคุณแม่คุณลูกสำหรับห้องของคุ้มดำเนินรีสอร์ท
สำนักแจ็คขนมดีของคนดี
<laughs> พามนั่นมันโฆษณาให้เขา
เตียงนุ่มมาก
เตียงนุ่มมาก
อืม
นี่ห้องที่เราพักนี่เป็นห้องไทยที่อยู่บนตึก
อือหือ
ราคาเริ่มต้นเลยนะ
อยู่บนตึกนะแต่ว่า
เราอยู่ชั้นหนึ่ง
เราอยู่ชั้นล่าง ดีเดินขึ้นเดินลงง่ายดี
หอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่
ใช่ อะไรนะ
หอยเชลล์ภูเขาไฟสไป
<laughs> เฮ้ย ก็จริงๆแล้วที่เนี่ยมันมีหลายไทป์มากเลยที่ได้ไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงที่เราบอกไปตอนแรกอยู่ตรงสระว่ายน้ำอยู่อะไรนะคล้ายๆพูลเอ็กเซสเนาะ
อือหือ
แล้วก็วิลล่าแล้วก็จะมีเป็นแบบว่าติดกับ บ่อน้ำไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันเป็น
ใช่นะ
ไม่ใช่สระมันเป็นบ่ออะ รอบๆอะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูแล้วก็มีร้านอาหารที่เขาดังมากที่นี่นะครับคนมานั่งกินกันเยอะต้องจองเลย
คลอง
มี อะไรนะข้อความเด้งมาตอนที่เราจองห้องบอกว่าจองดินเนอร์ด้วยไหมคะ
อุ้ยดีคือพนักงานยกกระเป๋า
สุดยอด
เขาไปรอหน้าห้อง
อันดับหนึ่งเลย
แนะนำดีมาก
แนะนำทุกอย่างพาไปเดี๋ยวนี้เราจะไปใช้กิจกรรมให้หมดเลย
อืม
ดูว่ามันคุ้มมากไหมกับราคานี้
ขอพักแป๊บนึงนะ
กระโดดน้ำ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณแม่นอนพักซะก่อนเพราะห้องมันเย็นมากแต่นิดเดียวห้องที่นี่ถ้าเป็นห้องตึกเนี่ย
แล้วพวกเราก็ไปโดด
ต้องบอกไว้ก่อนไม่มีวิวเป็นห้องแบบทึบๆเลยอย่างที่เห็นรอบๆเนี่ยไม่มีวิวไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรต่างๆนะครับขนาดห้องก็ไม่ถือว่าใหญ่มาก
แต่มัน คล้ายๆกับคำถาม
ไม่ใหญ่มากแต่ก็แบบไม่ได้ดูว่าอึดอัด
ใช่เพราะว่าห้องน้ำก็กว้างนะจริงๆห้องน้ำก็กว้าง
คล้ายๆกับสถาน
โอเคงั้นให้คุณแม่พักก่อน อันนี้กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปข้างนอกใช่อ้าว
แล้วพวกเราก็ไปเล่นน้ำกัน
ก็ระหว่างที่คุณแม่กำลังนอนหลับสบายๆพักผ่อนยังไม่ทำกิจกรรมเราก็ทำกิจกรรมกันในห้องไปก่อนเนาะ นั่นก็คือทำอะไรน้องติน
อาบน้ำ
อาบน้ำในอ่างสบายๆ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จปุ๊บเราจะไปปั่นจักรยานกันโอเคเปล่า แปลกๆนะ
ส่งยัง
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็พร้อมกันแล้วครับที่เราจะมาทำกิจกรรมใช่ไหม
ปั่นจักรยานก่อนเลย
อย่างแรกเราไปปั่นจักรยานก่อนเลยนะครับผม
ขยายสองว่ายน้ำ
จักรยานฟรีนะครับเราไปดูว่ามีจักรยานอะไรบ้างให้เราใช้โอเคป่ะอ้าวคุณแม่
ครับ
กิจกรรมแรกเราจะไปทำอะไรกันก่อนครับ
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
แต่แม่ไปดูอะไรไม่รู้
คุณแม่จะไปทำอะไร
อ๋อแม่เหรอแม่เดินหาถังขยะ
ไม่หาถังขยะของโรงแรม
บ้านเราไปรอตรงจักรยานกัน
สำหรับกิจกรรมแรกที่เราจะไปกันนะครับผมนั่นคือการปั่นจักรยาน ที่ลานปั่นจักรยานอเนกประสงค์ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ไปนำไปเลย
ลานอเนกประสงค์
นำไปเลย ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ตรง
เรือพาย
ลานกิจกรรมแล้วใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วอะที่น้องเขาบอกว่าจักรยานอะมันเริ่มได้ตั้งแต่บ่าย 3ป่ะเราตองปิดป่ะ
บ่ายสอง
ใช่แต่ตุกป้ายเมื่อกี้มันบอกว่า4 โมงเย็น
เอาเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวลองถามเจ้าที่แต่จะมีเจ้าที่อยู่แต่นอกจากกิจกรรมไอ้ปั่นจักรยานนี่ข้างหลังมี
อืม
เรือพาย
เรือ ใช่ไหม นี่จักรยานมีเรือไอ้เรือนี่เหมือนคล้ายเรือเวียดนามเลยอะ
ให้ใครเรือกระด้ง
<laughs> พายได้ป่ะคุณแม่
ฮะ
น้องตีนเดี๋ยวล่นลงไป
ดินระวัง
มีเรือกระด้งอย่างเงี้ยแล้วก็มีนี่สามารถ ให้บริการฟรีได้ใช่ไหม ก่อนจักรยานเราพายเรือก่อนไหม
อ่ะ
ไม่พายไม่พาย
อาจจะไปจักรยานใช่ไหม
ได้
โอเค
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
เดี๋ยวไปถาม พี่เขาก่อนว่าเล่นได้เลยไหม
ก็อยากพายนะแต่ยังไม่พร้อมตกน้ำ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนจักรยานนะครับผม ก็น้องตินเลือกเป็นอะไรนะสกูตเตอร์ให้คุณแม่นั่งหลัง
แม่กลัวอยู่นะให้แม่ขับไหม
อ่ะไปใส่แว่นด้วย
อ๋อ อ่ะไป
อ่ะไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเบรกยังไงเนี่ย เป็นยังไงครับคุณลูกคุณแม่ ฮะ
เฮ้ยให้แม่ขับให้ไหม แม่ลองขับทีหนึ่งได้ไหม
มองแม่จะนั่งเก่งๆนะ
เออจริง
เองเรื่องอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
นั่นหันมองทางด้วย นี่
เคยขี่ปะเนี่ย
ก็หลังจากที่เมื่อกี้คุณแม่คุณลูกเขาสนุกกันไปแล้วตอนนี้ตาคุณพ่อบ้างครับผมนี่มีคันนี้ด้วย นี่แต่ว่ามาความเร็วเขาบังคับความเร็วไปนิดนึงไม่อันตรายเลยสนุกมาก เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า เจอกันแล้วเจอกันแล้ว เอารอด้วยรอด้วยของพ่อมันหนัก มันหนักมันวิ่งได้แค่นี้แหละนี่เร็วสุดแล้ว ดูข้างหน้าด้วยดูข้างหน้าด้วย ก็จริงๆแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมบอกเลยว่าเพลิดเพลินมากนะครับผมจัดไปคนละคันเลยพ่อแม่ลูก นะครับผมฟรีนะครับผม ที่นี่ คุ้ม ดำเนินรีสอร์ทมามันก็ได้ครับ เป็นไงเป็นไงคุณแม่
ฮะ ว่า
สนุกไหม ฮะ
สนุกดี
รถแม่คุณแม่โคตรแรงเลยอ่ะ
โอ้แรงอันนี้แรงมาก
น้องตินเป็นไงบ้างวัยรุ่นไหม วัยรุ่นไหมแว้นเด็กแว้น เอาไปมันกันต่อไปมันกันต่ออีกสักรอบไป โอ้โหแรงจัดคุณแม่ โอ้ไปแล้วคุณแม่ยังไหว ขวา เป็นไงน้องตินสำหรับกิจกรรมนี้สนุกไหม
ยอด
ชอบสุดยอดเลยไหมสุดยอดเลยไหมคุณแม่ ฮะ
อืม
ที่สำคัญ ฟรีด้วย
ฟรี ฟรีหมดเลย
เขาบอกมีสเก็ตบอร์ดด้วยแหละ
ใช่จริงมันมีสเก็ตบอร์ดด้วยแต่เรายังไม่เห็นไม่รู้สิ
อยู่ไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวลองถามพี่เขาได้ถ้าจะเล่น
ป่ะค่ะ
แต่นี่ก็เหนื่อยแล้วเนี่ยมีทั้งจักรยานนี่ดูจักรยานแต่ละคันของเขาเพียบนะครับผมสำหรับใครที่มาที่นี่ก็อย่าลืมกิจกรรมแบบนี้นะโอเค เอาไปอีกรอบนึง ว้า ก็หลังจากที่เราไปปั่นจักรยานกันมาแล้วเล่นสกูตเตอร์แล้วเดี๋ยวเราจะเดินชมรอบๆรีสอร์ทก่อนว่ามีอะไรให้เราดูบ้างนะ อ่าฮะ ก็จริงๆแล้วอะที่เมื่อกี้เราไปเดินรอบๆรีสอร์ทมานิดนึงแต่นี้เราเปลี่ยนใจ เราเห็นสระว่ายน้ำมันน่าเล่นมากตอนนี้
เพราะเหลืออันเดียว
ใช่ไหมเราก็เลยรีบมาเปลี่ยนชุดก่อนเพราะเดี๋ยวคนจะเต็ม
ครับ ใช่
ไปน้องติน ที่นี่เขาไม่ได้บังคับให้ใส่ชุดว่ายน้ำ 100% นะแต่ว่าก็ดูชุดที่มันไม่เป็นพวก กระดุมพวกซิปอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคไปว่ายน้ำกันครับ
Nobody, just me and you. I know we have got the
แล้วตอนนี้นะครับผม หมูอ้วนนะครับผมก็ลงไปเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังนั่งชิลกันอยู่บริเวณขอบสระ บริเวณขอบสระนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะครับผม ใช่ไหม ก็เพื่อนๆเห็นใส่เสื้อยืดลงนี่คือจริงๆแล้วพนักงานเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ 100% ชุดว่ายน้ำ 100% นะครับผมวันนี้พ่อดินก็เลยขออนุญาตใส่เสื้อยืดลงซะหน่อยเพราะคนเยอะอายเขา อายเต้านม
อายทำไม
<laughs> ซิกแพคเยอะ อ่ะมาเล่นกัน
ไหน
น้องอ้วน
ดูซิว่าลึกเท่าไหร่
เป็นยังไงครับคุณแม่สำหรับสระว่ายน้ำที่นี่ ฮะ กินแล้วมันเค็มๆนะ
เค็ม
มันใช้น้ำเกลือปะ
น่าจะเกลือ
น่าจะใช่ไหม
น่าจะเกลือ
สำหรับกฎที่นี่ก็คือหลัง4 ทุ่มเขาไม่ให้ใช้เสียง
ห้ามเสียงดัง
ใช่
คือจริงๆสระว่ายน้ำคือ เขาแจ้งเวลาแล้วแหละว่ามันปิด4 ทุ่ม
นะฮะแต่ว่าเราว่าสำหรับห้องที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเสียงดังไหม
อืม
อือฮึ
เสียงดังแต่ว่าในเมื่อตัวเองเตรียมใจมาที่จะเป็นห้อง pool access แล้ว <laughs> มันก็
อ่าฮะ
ต้องเตรียมใจว่าต้องเสียงดังกับสระว่ายน้ำอ่ะเพราะว่ามันเป็นสระรวมไม่ใช่สระไอ้นี่นี่
อือฮึนี่มีจากุซซี่ด้วย
ใช่
bubble bubble ยิงหลังสบาย อ่ะ โอเค เล่นกันต่อดีกว่า
เขาไปว่ายจากตรงนู้นมามั่งได้ไหม
ได้ครับผมเต็มที่เลยคุณแม่
แค่ดำน้ำมาแล้ว
คุณแม่
เอ้ยไม่ใช่
เอาคุณลูก เอาโดนออกมา ว้า
เฮ้ยเบา เฮ้ย หวาย
เอาแค่นี้ก็พอแค่นี้พอ
อะไรวะ หลังจากที่เรานะครับผมทำการกิจกรรมว่ายน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมน้องติน เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันนะครับ ตามพ่อดินมานะครับ ว่าร้านอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นว่า ร้านดังอยู่ โอเค เราต้องไปทำอะไรครับน้องอ้วน ไม่ไปกินข้าวกันเหรอ ฮะ ไม่กินข้าวกันเหรอครับ โอ้กำลังชิล โอ้ชิลกับบรรยากาศยามเย็นของที่นี่ถือว่าสวยนะ
สวยสวยสวย
โอเค ดูเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินข้าว อาหารมาแล้วนะครับผม อันนี้เป็นอะไรนะ เป็น เป็นยังไงครับเพื่อนๆสำหรับคุ้มดำเนินรีสอร์ทนะครับผมที่ราชบุรีนะครับสำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับผมสนุกไหมน้องติน สนุกไหม นี่หน้าตาสนุกคืออย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นะกิจกรรมที่นี่เขาแน่นมากๆเลยนะครับผมใช่ป่ะมีทั้งปั่นจักรยานสระว่ายน้ำสกูตเตอร์สเก็ตบอร์ด เดี๋ยวลองมาดูนะครับผมว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเมื่อกี้นะครับตัดตรงกินข้าวใช่ไหมกินข้าวเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้เช้าตื่นมานะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงอาหารเช้าบอกเลยว่าที่นี่แม่ง สุดยอดจริงๆอาหารของเขาดีมากเลยอ่ะน้องตินชอบหลายอย่างเลยถูกต้องปะอ่าฮะแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนที่เราจะเช็คเอาท์แล้วกลับบ้านกันนะครับผมฝากติดตาม EP 2ด้วยแล้วกันนะโอเคถ้าเพื่อนๆได้ชอบคลิปแบบนี้ครับผมรีวิวโรงแรมแบบนี้ก็อย่าลืมทำอะไรจ้า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
แล้วกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมก็ไงก็ไปเจอกันที่ EP 2 แล้วกันนะครับคุ้มดำเนินรีสอร์ทราชบุรีไปกันเลย EP นี้ติดตามให้จบด้วยนะโอเคบ๊ายบายไปครับ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่างบอ